พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านสังสิฮู้หอมทางเที่ยวคันบ่ไปหำเฮียนสังสิมีความฮู้กราบสวัสดีพี่น้องปองแปะปายบ่แม่นปองแปะปองปาย <laughs> สุมองสุเกมาคือเก่าเซียงอึ่งเผาปากไฟกับทางช่อง YouTube เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel <laughs> มาคือเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความม่วนซื่นมุ่นก่อนพอได้มุ่นโดนเติบแล้ว <laughs> เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยว จุดชมวิวภูช่องคับ จุดชมวิวภูช่องคับผู้หลังคนสงสัยเอ๊ะอยู่หมองได้ของเมืองเลยวะ จุดชมวิวแห่งนี้ตั้งตระหง่านอยู่ในเขตตำบลผาบิ้งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย จากถนนห้วยไซคำมานะ ถนนมะลิวันนี่แยกห้วยไซคำนะ แยกห้วยไซคำเข้ามาประมาณ 10 กิโลเลยนะ ประมาณ 7 กิโลฮอดวัดถ้ำผาบิ้งวัดหลวงปู่ลุยนะ ตรงข้ามหลวงปู่ลุย วัดหลวงปู่ลุย วัดถ้ำผาบิ้งก็จะเป็นจุดชมวิวภูช่องคับแห่งนี้วิวสวยมากๆ พี่น้องเอ๋ยสวยงามพระรามแปดเลยไปน้อยเดียวก็สิเป็นบ้านน้องพำนาเกผาบิ้ง เดี๋ยวเราสิเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านอีกรอบหนึ่งครับผม แต่ตอนนี้พาชมวิวก่อน วิวสวยสวย เห็นภูหลวง เห็นภูหอ เห็นภูยองภู เห็นภูอะไรทำไม เดี๋ยวเราจะชมด้วยกันครับผม ไป
One, two, three, come on!
นี่ผาบิ้งก็จุดชมวิวไล่ก่อนแล้วก็มีคนโดนสางที่ทายชมวิวทายเอาวิวกันสวยงาม แล้วไปตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับผมสกายวอล์กแบบปูนบนแบบกระจกแบบเสียงคานดอก <laughs> แล้วก็มีสกายวอล์กแบบ ไม้ด้วยนะ ไม้จิกไม้หัง ไม้เต้ ไม้บักขา <laughs> นี่เฮาอยู่ถึงจุดชมวิวเฮาก็สิแนมเห็นภูหอครับผมฟูจิเมืองเลย สวยงาม แนมตายอยู่ภูป่าปอกกับภูน้อยเดียวกันนี่ละ นี่เป็นเทือกเขาทางนู้นก็สวยงามอยู่อันนั้นก็อยู่ทางโซนทางพุละ ผาไฟผาไหวคุณมิ่ง ถ้ำโพธิสัตว์กุนลินกุยลินเมืองเลยพุละครับผม มาทางนี้ก็จะเป็นภูหอ หลังจากภูหอก็จะเห็นหมู่บ้านบ้านหนองผำนาเก เป็นเห็นภูยองภู อยู่ถึงภูหลวง ภูหลวงนี่เทือกเขาภูหลวงยาวอาดลาดเนี่ย ว่ายาวอาดลาดมาแต่ทาง เพชรบูรณ์ปะยาวมายาวมายาวมา ข้างล่างก็จะเป็นจุดจิบกาแฟ ผู้ใดมักกาแฟ ทางนั้นก็สิเป็นสกายวอล์ก ไม่เตะไม่หังไม่จิกไม่ดู <laughs> บ่เป็นสกายวอล์กบ่เป็นสกายวอล์กอันกระจกคือทางเสียงคานแต่ก็สวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งครับผม แล้วก็มีจุดชมวิวโอ้ยหลายจุดให้เช็คอิน นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์เจดีย์หลวงปู่หลุยจันทสาโล อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย ผู้ใดมาเที่ยวถ้ำผาบิ้งกะเลยมาถ่ายจุดชมวิวมั่งนี่เด้อ เดี๋ยวเราจะพาเลาะดูหลาย ๆ จุดครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิว จุดเช็คอินของภู ช่องคับครับผม หน้าต่างก็สิเป็นเสียงเลียงแน่เด้อ <laughs> ตั้งกล้องเองถ่ายเองเว้าเอง ตัดต่อเอง นักเลงบ่ <laughs> มาคนเดียวเฮ็ดเองเบิดสุอันสุยางช่องเสียงอึ่งเที่ยวเลย แชร์แนวเสียงอึ่งเที่ยวเลย แชร์แนวนี่แหละพี่น้องเอ๋ยมีที่ให้ชมวิว จุดเช็คอินหลายจุดในจุดชมวิว ภูช่องคับที่ตำบลผาบิ้งแห่งนี้ แล้วเราจะไปชมวิวที่อื่นอีกครับผมเดี๋ยวไล่จุดสิถ่ายเบิ่งหลายๆมองครับผม <laughs> ถ่ายไปตั้งกล้องไปกดเอง <laughs> คันบนคันสิถ่ายแต่อย่างเดียวถ่ายที่วิวอย่างเดียวก็ยานบ่ได้เข้ากล้องนะยานพี่ยานน้องจำหน้าค่อยบ่ได้ <laughs> ค่อยอยากออกกล้อง <laughs> เดี๋ยวสิไปถ่ายวิวให้เบิ่งอีกมุมอื่นครับผมไปไปไป ลักนะผาบิ้งโอ้วิวบางนี้สุดยอดครับผม แนวเห็นเดมเห็นบ้านเห็นเมียงเห็นบ้านน้องนาแกน้องพัมผาบิ้งข้างล่าง แนมเห็นวิวภูห่อภูจิเมืองเลยชัดเจนมาก แนวเห็นทุ่งนาเขียวขจีสวยงามมาก แนมเห็นภูยองภูหรือบนภูหลวง สวยพี่น้องเอ๋ยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เด้อที่จุดชมวิวภูช่องคับ อยู่ตรงข้ามกับเจดีย์หลวงปู่หลุยจันทสาโล มาเที่ยวผาบิ้งเวไหว้พระเวกราบหลวงปู่หลุยอยู่วัดถ้ำผาบิ้งแล้ว ตรงข้ามวัดแมนเลย จุดชมวิวเห็นวิว 360 องศา สวยงามพระราม 8พี่น้องเอ๋ย <laughs> ไปมองไหนค่อยก็เข้ากอง ไปมองไหนค่อยก็เข้ากองค่อยมาผู้เดียวค่อยก็ตั้งกองถ่ายเอง ถ่ายเองกดเองเว้าเอง ตัดต่อเอง นักเลงพอกับช่องเซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel เดี๋ยวจะไปกดวิวมุมอื่นให้ดูครับผม <laughs> มาตามมา ตอนนี้แนมลงไปข้างล่างครับผม เห็นฟูจิเมืองเลยฟูจิเมืองเลยชัดเจนมาก สวยงามพระราม 8ครับผม แล้วก็วิวทุ่งนาสวยงามครับผมเข้าไปไกลๆแนมให้เบิ่งไกลๆมีสะพานสกายวอล์กนำก็บ่แม่นสกายวอล์กอันกระจกก็เป็นสกายวอล์กไม่แข็งแรงพอสมควรอันนี้เป็นบ้านหนองผำนาเกผาบิ้งอยู่จุ่มนำกันนี่แหละจุ่มเดียวกันนี่แหละทั้งเทิงก็เป็นภูยองภูซ้อนกันอยู่บนภูหลวงนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยสวยงามพระราม 8นะวิวสวยก็เดี๋ยวย่อให้เบิ่งกัน จุดชมวิวมุมนี้นะครับผมนอกจากสิเห็นเจดีย์หลวงปู่แล้วก็สิเห็น ภูผาบ่าวผาสาวนะหัวแหลมๆนะเห็นบ่ผาบ่าวผาขาวผาสาวอยู่ทาง อันนี้เป็นทางลงนะครับผม ทางลงก็สิมีสกายวอล์กอยู่ทางหน้าอีกนะครับผมเป็นสกายวอล์กคอนกรีตนี่นะเป็นสะพานคอนกรีต ให้ย่างชมวิว ด้านหน้าซึ่งติดถนนครับผม ครับสวยอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็มีถนนคอนกรีตอ้อมภูเขาภูช่องคับมองนี้ ให้เบิงชมวิวสวยงามนะครับผม ขึ้นมาถึงภูนี้ก็ได้เบิงภูเขาหลายหน่วย ได้เห็นภูหลวงภูห่อภูผาเบ้าผาสาว ได้เห็น เจดีย์หลวงปู่หลุยจันทสโลอันนี้นะครับผมเป็นสกายวอล์กที่ ติดถนนเลยเนี่ยนะ เนี่ยไปข้างล่างก็สิเห็นถนนข้างล่างแล้วตรงนี้นะ จะพาเดินชมครับผม โอ้เป็นจัดสรรได้ดีนะเห็นบ่แนมลงไปข้างล่างก็สิเห็น มองจอดรถนะ ข้างล่างก็สิเป็นรถ แนมอีกด้านหนึ่ง ครับผม ไปลงอีกด้านหนึ่ง นี่ เดินชมวิวไปเรื่อยๆครับเดินชมวิวไปเรื่อยๆติดถนนด้วย นะครับผม อยู่บนจุดชมวิวภูช่องคับ ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยฮะแนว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  <laughs> วันนี้ เข้ามาในหมู่บ้านครับผมหลังจากไปเบิงจุดชมวิวอยู่ภูช่องคับแล้วเข้ามาในหมู่บ้าน บ้านน้องพำนาเกผาบิ้งแมันบ่ครับโซนนี้นะสามบ้านบ่ครับผม
จ้ะ
แต่กี้ว่าสามบ้านนี่พากันย้ายมาแต่ทางใดก็ครับนี่นะ
ตำบลหนองห้อย
ตำบลน้องห้อย แล้วเดี๋ยวนี้มันมีบ่น้องห้อยนะแม่
หนองห้อยบ่มีบ้านเลยเนี่ย
บ้านบ่โฮมบ่ลมเลย
บ้านห้างบ้านบ่โฮมบ่หลุมยายก็เกิดตำบลหนองห้อย
โอ้ยายก็ย้ายมาแต่น้องห้อยพุ่นติ
เออ
แล้วพาคือพากันย้ายมาคือพากัน
บ่ อยู่นี่นะอยู่นาแก่นี่นะห้างป่าใบเกิดพุ่น
โอ้
ตำบลหนองห้อยหัว
จักปีแล้วอีแม่นะ
86
86 ปี
จ้า
แล้วบัดนี้พาจังเป็นหยังคือปล่อยให้มันป้าห่างแล้วน้องห้อยนะ
เป็นโรคไหมหยัง
เป็นโรคหยังที่
โรคฝีดาษ
เออ
บ่แม่นโรคฝีดาษ คันนกเข้าห้องมื้อใดตายมื้อละสองละสาม
เออ
พากันย้าน
แล้วหากันย้านแล้วหากันห้างมาอยู่นาแก่นาขี้ตูน้
โอ แตกออกมาอยู่นาเกแน่เป็นนาขี้ตุนแน่
เออจ้า
แล้วน้องพั่มนี่มานำกันบ่หรือมาแต่ทางอื่นน้องพั่มนี่นะ
น้องพำจังอยู่หันว่าบ่มาแต่ได
โอ้แต่ว่าไทยนาแกนี่มาตั้งแต่น้องห้อย
ตำบลหนองห้อย
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไปหาน้องห้อยในแผนที่จังหวัดเลยบ่มีแล้ว
น้องห้อยบ่มีเป็นไร่เป็นนาหมดแล้ว
โอ
เออ้
ครับผม
นะ
อันนี้เป็นเรื่องราวของทางบ้านนาแกผาบิ้งผาบิ้งนี่ก็แตกออกจากนาแกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่น
ผมเราเข้าใจว่าน้องพั่มก็มาแต่น้องห้อยนำกัน
บ่
น้องห้อยกับอีหมีมี
น้องห้อยก็ไปซับกันอยู่หั้นแล้ว
เขาสับกันอยู่หั่นแหละ
เออมันก็สิปนกันอยู่นั่นละว่าติ
เอ้ยปนกันอยู่หั้นเอาไปหาพี่หาน้องกันไปหั้นนะ
เพราะมันก็มอๆกันเนาะแม่เนาะ
มอกัน
แล้วนาแก่นี่ นามันมีต้นแก่ติ
นาแกเกมเป่าๆหัวให้เข้าบ่อยากนี่จักเกีย
เอาคือว่าฉะนั้นนาแก่แก้มปะเป้าไผเขาบ่อยากหนี
จ้า
คือว่าซั่นแม่
เออว่าแต่หั้นโบราณน่ะ
มันคือมีซอยให้ดีแท้
เออมีช่วยเพิ่นก็ <laughs>
<laughs> มันเป็นยังว่ายักษ์นี่มันอุดมสมบูรณ์ติ
จ้า นะ
อ๋อครับผม
ดีแต่กี้นะบ่เป็นหยังพอดเข้าห้างมาหานะ
ครับ อืมครับผมไทย
ห้างมาอยู่ที่
น้องห้อยก็เลยแตกมางมาอยู่พี่น้องห้อยก็เลยเป็นนาเป็นดอนเป็นป่าไปเนาะ
เออ เป็น เป็นไร่นาเป็นทุ่งหมดละ
อ๋อครับผมบ่มีบ้านแล้ว
นะ บ่มีบ้าน
เป็นแค่ในอดีตบ้านในคุณสมัยคุณบุห่มพุ่น
เออ
<laughs>
<laughs> เป็นแต่ซื้อแต่ใบเกิดมาซื่อ
เออครับผม
ๆนะ
บัดนี้น้องพั่มนี่มันเป็นน้องน้ำแล้วมีพั่มติแม่
ก็ให้เมียนว่าน้องพั่มก็มีน้องพั่มก็ล่ะ
โอ
ก็อีก้ชื่อน้องพั่มพะนะ
มันอยู่ใต้วัดนั่นเนาะ
อืม
อยู่ใต้วัดนะ
ครับผม
เป็นน้องพั่ม
วัดมหังโคงนั่นติ หรือว่ามีวัดอื่นอีก
มีวัดช่องวัดน้องพั่ม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ครับผมผมขี่นำถนนมาผมพอวัดอยู่ทางโค้ง
บ่หางโค้งนี่มันวัดนาเก
โอ้ครับผม
วัดนาแกห่างโค้งนี่ก็ว่า
หน้านาเกนะลูกไปนั่นน่ะ
นาแก
อ๋อ
นาแกมีจักวัดฮะ
อืม
มีสี่วัด
มีสี่วัด
อืมครับผม
น้องคำมีสอง
อืมแต่ก็ให้เลยคือกันนี่ละเนาะน้องห้ำก็ได้เนาะ
เลยคือกันแน่ๆมาเว้าคือกันก็เว้าแนวๆนี้เราไปแสดงจังนะ
ครับผมให้เลยทั้งกัน อันนึง ก็ต่างกันอยู่นึเอาว่าแม่นๆแต่ไทยเดียวกันวะเนี่ย
ต่างกันนะ เว้าบ่คือกัน
เว้าบ่คือกันก็ว่าโมกันก็ได้
<laughs> เออติ
เว้าลงไปใช้ได้ให้น้องคำ มัน <laughs> บ่คือบ้านนาแก
<laughs> โอ้แสดงว่ามันมาจากคนละบอนกันอีหลีเนาะ
มาจากคนละบอนละฮีกันนะ
อื มครับผม มื้อนี้หาพี่พาน้องมาเลาะน้องผำนาแกผาบิ้ง แต่รู้จักแต่ประวัติของนาแกแต่ว่าประวัติน้องพำมันจะมาแต่ห่างได้นั่นไปค้นในหนังสือก็บ่ฮอ <laughs> แต่ว่าเอาแต่ซำนี้ละเนาะพาเลาะซำนี้ละเนาะครับผมเนาะวันนี้ต้องขอบคุณแม่ตู้ชื่อหยังครับผม
จ้า เออ
แม่ตู้
ซื้อเหือน
ชื่อเฮือนครับแม่ตู้ชื่อหยังครับผม
ซื้อนางห้ำ
นางคำอันนี้เป็นแม่ที่ครับผมครับ
เป็นแม่
ขอบคุณผู้เฒ่าผู้อาวุโสผู้ให้ข้อมูลครับผม
ลูกเริ่มไป
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับแม่ตู้ลาพี่ลาน้องเด้อครับซองเสียงอึ่งเที่ยวเลย Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe
จ้า ลูกให้อยู่ดีมีแหงเด้อลูกก็ได้
สาธุ
นะให้อยู่ดีมีแหง มี <coughs> สุขมีสุขไปนะ
สาธุ
ให้ได้ดี
สาธุ
ลงบ่ได้แม่นะ
เออ
ลูกเป็นฟังเป็นฝ้าลูกเอาเมียอยู่ซิได้ อันนี้ลูกกลางเนี่ย
อ๋อครับผม
ลูกพวกมันกูนะไปอยู่ข้ามพวิง
<laughs> เออครับ ขอบคุณแม่ตู้ครับขอบคุณครับ
อ่า
เจ้าวัดกาลั่น
ฝากกดไลค์กด